โยสบายดีสบายดีผานกูเมืองก็แล้วผ่านกูท้เนาะวันนี้ไก้ก็บมบมี่มีคลิปยังไลน์น้ำหย่อยไก่ไปเห็ดเวียดพามาเนาะไปเห็ดเวียดอยู่นอสูงเนาะไปเห็เีนนี้ตั้งแจรุ่งไก่จะบแตาว่านไีแลตสามวนประมาณหกโมงบ่ยหกโมงไปไก่มาแต่ปักสองเนาะ แะมาเอาสองในไก่เพราะว่าสามโมงสามโมงใบ่ายสามโมงกลางเย็นเนี่ยไก่เลยมาแหวนเห็นเบียนอยู่คนเลยในที่นี่ไก่กับบนมีเวลาที่มาอทิติ์ขอบใจอ้าแล้วว่าขอบคุณนอะไรแล้วแล้วก็ไ่ห้ามาเื้อเสาร์่ไว้นอนไก่ไ้นอนบดขึนเลย เอ้ยมันบิดมดมือเลยมันนีมันอกไงไก่นั่งมดมือเลย,อเลยพอโดนได้ดังขึ้นไนกะ่บริไก่บริน,นอนเพราะว่าไก,าาอกอ่อยู่ขาง่วนฟวซิขาง่วนฟอสิ้วก็ขาง่วนซองเกลเนาะอยู่น้ำโซงมันี่เพราะว่ามัานนี่ต้อนหลับแขกตั้งแจ่เนาะคือเห็นบุญน,น้อลงุงแต่มือสุดท้ายมันนี่เนาะคือจบเลยอย่างเงี้ยเท่า สาบาเนาะสบาดพี án, aos, e. you, ่จกอนนี้่ถ่ายแลยคือส่บาดคัอเจ้าเนาะตอนถ่ายเน่ยไก่คือว่ากขอบใจอ้า้ทาง U.S.A เนาะพี่อนได้สิ่ห้องพั่วใหม่ไก่ไอซื้อกัะเบื้อไก่ตอนนี้เออมเยทีวไก่เอาก็ะเบื้อมัน คลิปก่อนนะแกเอาก็เบื่อมาเล่นี่นยอมลอยกล่องนะแต่เอาเบื่อมากลอยกล่องนะเม่อลัยอมสิวแกมีปวดหนาไปหน่ยแต่ที่นี่เอามาล,ยลอยกล่องเนาะไอ้กล,ล,ล่องละลอยห้านสิบบาทครับเสร็จเป็นเงินไทยอยู่หนึ่งหมื่นหาพันบาทแต่อ่ะผมก็ได้ฝากเงินมากเลย ไหนขายเบก็นก no? ่อนเนอาะว่าไก่ทีนี่มัน้ำพอเป็นหมูกันเองหมูกันเองนี้นเรื่องไหนน้องไก่ท่าไปงินมาหายังเนี่ยนหน่ยกะเพานี่เป็นกระเพาไก่ด้ยนิหนอกระพาะี่มเพราะว่าเอาใส่เงินนนี่เนาะเอาใส่เงินในตอลละเนาะมันทีบอกยับแล้วเงินีะบก ม่เดยวค่ะกอยู่ดยยับอาจจะเพราะว่าในน้นหนาไก่เอาไปในน้นหละมาแหลกอยู่ขนอกพอเรวจเข้คไมีวามเรื่องฝนตกคนตกลีนเสียงตันกีบฝนตกใส่ตันกระี้ยเาเี่ยเายอะไรตาดเนี่เนาะขาทาเพื่ออันนี้ไม่ทาเพื่อเนี่เนาะส่วนใน คนที่พี่น้องห็นอยู่ขานล้านนี่เป็นของขวัวเห้พี่น้องแต่มนังของขวัวใหม่เพราะว่าก็ได้แล้วเงี่ยโได้เอาได้รับพี่น้องได้ล้าสิบเปอร์เซนต์เงี้ยโมได้าขพี่น้องขอรแล้วล่ะพวกกลัใลายเด้อแต่ก็หกลุ่มหกขึ้นลาย ขอให้ลูภาพในแคมขอให้มีควาน้ำซขอให้บุนรักษาไงเด้อตลอดปอดภัยปลอดไส้ตามเนาะขอให้มีางโรงแรมากต่อไปไก่ขอบคุณเอซีนะา่ขอบคุณทานเพื่อนทางูุ่มนึ่าเนาะไก่จะหูชูเหลอย่างขอให้ทุกท่านมีความทุกขความเริญในหนาทีการงานเนาะคอ้ใช้ชีวิต ระจำวันพอมีมีคอา์มูลเดอร์แลเช็บจาไข้ยา้นพอใหุ้ภาคทางแลงอันนี้กะเป๋าเนีพอกระเป๋าไก่เ่อกระเป๋าไก่่พี่เนอกระเป๋าไก่คือแไตัวนี้เก่าแล้วผ่านแล้วมากะ้นนใหญ่เดี๋ยวอาิบไส้ไส้หมีมนี่อร่อเพราะว่า ไอเอาเงนเบื่อมาก่อนเนาะแต่เอาเบื่อมาก่อนมาเน้นมันถูอก็เลยขวาไปก่อนเพราะว่าใจ่ื่อเองขวดนี่นะกองาร้อยแปดสิบนิดหน่อยไก่ซื่อกอนร้อยแปดสิบเบื่อมนห่แต่หมูมาสเตอไหนนะกูเพื่อนใหญ่นะร้อยหาสิบเองนิดน่อยไก็เลยขวาไก่อนทำมาส่งเลยล่าเลยทิ้นีไปก่อนได้ปะ ได้ได้บ่เพราะว่ามู่พฟนเขาเฮียนกันเเเคยหเฮียนตแตัประคมเนาะ .4 เนาะเขาเฮียนป .4 ฮอดมอฮอดม .3 จังได้เฮเฮียนแต่ยังแต่จํามันได้เพราะว่าอยู่บ้านบ่ไกลเนาะบ้านนองแต้เพินก็ไปเอามีแฟนแต่งงานเลยด้เอาวยะัมันก็ไปรุงเทพฯเนัเว้นหลายปีไกน่เด้ เมื้นนันงเก็บสิตี้ไปนหน่อยต่งคนต่งไฟเลีอเลยเขาบอกั้องดควรค่ะได้สารพอพขั้วนาะเหมือนมีตั้งรักมัดพานเนาะแบบมีหู่อยเก็บสอยสารเนาะเหมือนแบบเลยเอนี่มาตั้งนนไก่ยังโสดนี่หนอ เวลานายหอบมีใครเอาี่ท็อกเสียวเริ่มแห้งเลยพี่น้อยขอบคุณพี่คนมีส่งยามาให้เยอครับขอบคุณหลายๆครับขอให้พี่มีความสุขขอให้พี่ยังถูกบอแเ็งแรงไม่ไม่อากาศมันนีก็เป็นวันุดแล้ว อีก่องวันเนาะพี่เดี๋ยวพี่ก็ได้พักผ่อนแล้วพักผ่อนัขาสัปดาห์นะเพราะว่าอยู่ข้างต่างประเทศผลดีทำงานเนาะจัะตื่นสุขเขาทิ้งเทคโนโผมีขับเดี๋ยวก็ได้พักผ่อนแล้วครับเพราะว่าพี่คนนี้ทำงานอยู่ที่ต่างประเทศนะพี่เอ๋อแต่เป็นคนอีสานเหมือนหน่ออีสานแต่ก็ถือว่อยู่ต่างประเทศ แล้วก็ผก็ได้ฝายาฝาเงินมาสวยเยอะกระไรยานตลอดไอ้แบบอย่างเลหือเก็่าเกนไก่ตะกอนเนาะแล้วก็ไอ้นไก่เงาลวกไอ้เบนถุงผักั้งแน่เลยอะเพราะใอ้คน ว่าทุกคนมีความชุขว่ม te yup. ีสิ่งดีๆมาในชีวิตมสิบอันดีใจนิหน่ยได้ของพว่งม่คืออะไรนเนี่น้อใหม่เมียก็ดีใจเมียน่เมียเนาะยิบถ้าเราเล้ยไร้ี่นหน่อยนี่ถ้าเราเลี้บงเราเลา้ยสมบูรณ์อร่อยเปอเนตะอีเมเราเดี๋ยวเรามาแต่โดนซูมเรามากกว่าเลยยังไงเราไปโดนูมหรืเราแปนี่ ยกินเนาะไปกับเขาไววหลับแขกอะไรเนาะแม่อีพอคนนางบะามม่งเนาะสี่คนอะไรอยู่นะมีคนสีคนแล้วหาท่าไก่ไก่ห้ามังเส่านี่หาท่าไกคนอีกสงองคนบ่อบซิงบอบแม็กนะไปหน้านเลียงงัวเลียงงัวงัวแม่ยีน่าโคุณ ยังเรามาเราก่พื cái, cái, y, đâu, ันภาษา้ไม่ถ้าเราแล้วำเด็ดเด้ถ้าเราเด็ดไม่อปตูนัเป็นตูอันนั้นเขาเพื่อนไงเราไม่นอนตัวน่ะประตูตัวนี้นี่ยออกของนอกนีไม่นรถ้าเราสมบูรณ์เลยเาสมบูรณ์แล้วนท่านท้ หนึ่งอไก่กบสีจบลงเพี่านี้ัเนาขอบขึ้นมา้นจะละ้ายหักผีแพนกรดิ่ตามไก่ขอไหน้นจะเลื่อจะเลื่อนเดนโนปดอยเราะแ่สาไต่ไก่มันอนมะไก่มันอนมั้แหะแต่เส่าแต่มันอนประมาณทิพมงประมาณแฝงงลยแฝมงเช่า เดิน3โมงตอวไก่ไปนอนบดคืนนอน่ดคืนเลยเรื่องไก่ขับมาจอเลยแม่เผ็ดมากเหมือนันหารูฝันได้ของขวัญใหม่เนาะ ดีใจน้อยเพื mm. like right? ่อนว่าอยู่เม่ไปฮาเงินรุงเทพนะลอดลลอมรอดตายเลืองได้จะอยู่ก็แต่เพ่งกับไปฮามากบริบาบาบริบาบคุณพ่อแม่นนองไก่นะคุณพ่อแม่คือยิ่งใหญ่สุดเนาะเป็นกะได้เลี้ยงลูกยังต่อมาเป็นใหญ่อใหญ่นกทุด ก้าทม้งหแหละผมยังเงียบยูเมื่อก่าเลยก็ไม่มไม่ปล่อยไม่ใช่หรอกมันก็เรียกเมื่อก่าด้วตข้อที่ต้องทำี่เก่านิดน้อยกดี๋ยบรรลุเพื่อนเนาะแต่ก็ต้องทงที่เก่า